ปาดปาดปาดพี่น้อง บักยมปีนี้คือดกโพดดกโพแท้ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิขึ้นไปเอาได้ มื้อนี้ก็แฮ่งลมๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดกจนบ่มีพื้นที่ว่างของกิ่งเพิ่นนะคะ ดกคักดกแน่ เฮ็ดแนวใดน้อบาดจั่งสิได้กินน้อ มีทุกรุ่นค่ะพี่น้อง รุ่นที่เก็บกินได้ รุ่นที่ยังอ่อนอยู่ก็มี เดี๋ยวเรามาหาวิธีการที่จะสอยบักยมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ง่ายๆของเรานะคะพี่น้องจาก อ่า วัสดุที่เราหาได้ตอนนี้นะคะพี่น้อง เราจะใส่เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ ขวดน้ำอัดลมเราก็มาตัดก้นมันนะคะพี่น้อง ตัดส่วนท้ายนี่ออกนะคะ อ่า นี่ตัดส่วนท้ายออกแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ซุบเข้าท่อ พี วี ซี นะคะ ซุบเข้าก็บ่ได้แล้วพี่น้อง เราต้องเฮ็ด อ่า ไม้อีกอันนึงนะคะ เพื่อที่จะสวมเข้าใส่ปลายท่อ พี วี ซี แล้วก็สวมเข้าในส่วนของข้อขวดให้มันได้นะคะพี่น้อง เราก็หาไม้นะคะ หาไม้มาเหลาๆให้มันกลมๆเพื่อที่จะเสียบใส่ท่อ พี วี ซี ด้านหนึ่ง แล้วก็เสียบใส่ในส่วนของ อ่า ข้อขวดอีกด้านหนึ่งนะคะพี่น้อง จริงๆแล้วก็ต้องหาไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ หาไม้ไผ่มาเฮ็ดไอ้เป็นไม้ที่สอยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องออกไปไร่ไปนาอีกนะคะ อ่า เราหยิบจับอันใดได้ก็เอามาใส่ก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลองใส่ท่อ พี วี ซี เบิ่ง ท่อ พี วี ซี ก็ขนาดความยาวก็สี่เมตรค่ะพี่น้อง สี่เมตร แต่ว่ามันก็จะอ่อนแน่เนาะ มันก็จะบ่คือไม้ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกันว่าวิธีนี้จะสำเร็จบ่นะคะ เดี๋ยวเราก็เหลาไม้ให้มันกลมๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเหลาไม้หัวท้ายแล้ว เฮาก็มาซุบใส่ท่อ พี วี ซี ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ใส่ซุบใส่ข้อขวดจะได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ไปสอยกันเลยนะคะพี่น้องว่ามันจะได้ผลบ่วิธีนี้นะคะ อ่า หาอุปกรณ์เหลือใส่ง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะมาเฮ็ดเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ดกบ่ ดกเป็นดกเลยค่ะ เนี่ยกิ่งกระแทบหักเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งผียังอ่อนๆอยู่กับเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวถ้ามันมันแก่จักหน่อยนี่เดี๋ยวจะซอยลงมาดองไว้ถ้ากินยำยำมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใส่วิธีถนอมอาหารในจักหน่อยนะคะดองไว้ถ้ากินเรื่อยๆนะคะ จำได้ว่าบักยมต้นนี้นะคะพี่น้องไปพอดีอ่าลูกค้าให้มาให้ต้นเพิ่นมานะคะเป็นเป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ มันเกิดขึ้นใต้ร่มบัก บักยมต้นใหญ่นะคะพี่น้อง เฮาก็มาปลูกไว้ น่าจะหลายปีแล้วล่ะค่ะ หกเจ็ดปีแล้วแต่ว่าปีนี้ดกเป็นตาหน่ายค่ะ นี่เบิ่งไม้มันก็จะอ่อนๆแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นอ่าท่อ พี วี ซี เนาะ แต่ว่ากับพอซอยได้อยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยเพียงแค่เฮาไป คั่วของ ของหมองยมนี่มันจะเป็นพุ่มเป็นพั่วอยู่แล้วเฮาไปสะกิดนิดเดียวเนี่ยมันก็ มันก็หลุดร่วงแล้วนะคะพี่น้อง คือเฮาใช้วิธีนี้ก็ ก็อาจจะมีร่วงหล่นแน่แต่ว่าก็บ่หลายนะคะพี่น้องเนื่องจากว่า อ่ามันดกแรงนะคะ หมองยมนี่ดกแรงคือถ้า แง่ไปทางใดก็จะเจอแต่หมองยมนะคะมันก็เลยก็อาจจะมีบ่เข้าเป้าแน่นะคะพี่น้อง เฮาก็จั่งค่อยเก็บเอาเนาะในส่วนนั้น ถ้าเป็นวิธีนี้ก็คือจะเฮ็ดให้ในส่วนของหมองยมเฮานี่มันจะบ่อ่าหน่วยมันจะบ่แตกจะบ่ช้ำนะคะ ส่วนใดที่มันเข้าในส่วนของขวดพลาสติกก็คือมันก็จะ อ่าหน่วยมันก็จะงามสวยบ่แตกเพราะว่าถ้าหล่นลงมาถ้า โดนไม้โดนขี้ดินแก่นนี่คือมันจะช้ำมันจะแตกนะคะพี่น้องมันก็จะบ่แซ่บเนาะ นี่นะคะพี่น้อง อ่า ถ้าได้แล้วพอแล้วมันหนักแล้วเราก็เอาลงมา เทออกก่อนนะคะเราก็จั่งเอาขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องความดกของเพิ่น ดกคักดกแน่ นี่ค่ะพี่น้องเอาลงมาแล้ว การใน ในช่อเดียวกันในพุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะมีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะผสมกันไป หน่วยที่ใหญ่เต็มที่แล้วก็มี ต้นนี้ก็มีทุกไซส์นะคะทุกไซส์ทุกรุ่นเลยนะคะ บักยมนี่ อ่า เพิ่นออก ตลอดทั้งปีนะคะพี่น้องเพราะเพิ่นหมดรุ่นแล้วเพิ่นก็สามารถที่จะออกดอกแล้วก็ ติดหน่วยให้เราได้กินได้ใหม่เรื่อยๆนะคะบ่ได้เป็นปีละเทื่อนะคะพี่น้อง เนี่ย เราก็จะซอยเทื่อที่สองนะคะสองบาทนี่ก็น่าจะเต็มถุงแล้วค่ะพี่น้องเราก็ได้กินเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วนี่คือ ส่วนหลายก็คือมันมันยังอยู่ในช่วงระยะกลางๆนะคะบ่ทันได้เต็มที่แห้งนะคะพี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่ คือแหย่ไปไสมันก็พ้อแต่ บักยมนั่นแหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหลุดร่วงนี่ก็คือ ก็ต้องมีบ้างนะคะ นี่ แต่ว่าบริเวณด้านล่างก็คือมันจะมีใบ ใบของอ่าใบกล้วยใบ ใบของบักยมโลนนะคะ มันก็อาจจะบ่ช้ำปานใดเดี๋ยวเราก็จั่งค่อยเก็บเอาตัวนั้นนะคะ พี่น้องเบิ่ง เกือบเต็ม เกือบเต็มอ่าขวดพลาสติกนะคะ พี่น้อง มันหาบ่ทันอีหลีค่ะไม้นี่ ความอยากก็บ่ปรานีไผพอดีย่างไปหลังบ้านแล้วก็เห็น บักยมเต็มต้นก็เลยคิดอยากนะคะ ไปเฮ็ดอ่าแจ่วกินเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อ่าครั้งที่สอง คิดว่าน่าจะได้หลายพอแล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจั่งมื้อใหม่จั่งซอยเอาใหม่นะคะ
เออมันยายตาวัตกลางนี่งามงามละ